เพื่อนเห็นใช่ไหมฮะที่ฟอนต์ที่มันจะเรียง ลำดับแบบนี้นะฮะไปตอนที่รถไฟผ่านนะครับ แล้วก็พอย้อนกลับมามันก็จะเรียง ไปตามตัวอักษรนะครับ ก็ค่อยปิดไปเรื่อยๆนะแบบนี้นะฮะ โอ้โหง่ายมากเพื่อนครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย เพื่อนๆเปิดแอป Kinemaster ขึ้นมาก่อนนะครับ
ตรงกลางสุดนะครับเลขหมายบวกก็กดไปที่ข้อ9แล้วเราก็ไปที่ image แล้วเราก็ไปที่สีดำตรงนี้ แล้วเราก็ขยายไป แล้วเราก็ไปเปลี่ยนสีดำนะครับ ให้เป็นสี green screen
จากนั้น เราก็ Import วิดีโอเข้ามาไปที่ตัว Split Screen ตัวนี้ แล้วก็กดตัวเต็มเข้าไป นั้นเราไปที่ Layer นะฮะ แล้วก็ไปที่ Text แล้วเราก็พิมพ์แบบนี้ แล้วเราก็ไปที่ฟอนต์ แล้วก็ไปพิมพ์คำว่าไทย แล้วก็เลื่อนลงไปล่างสุดนะ ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนไปนะ เลื่อนไปเพื่อเราจะได้ตัดช็อตที่สำคัญสำคัญนะฮะ
ที่ตัวฟอนต์นะฮะแล้วเราก็จัดฟอนต์ให้มันแบบตรงตามความโค้งความงอของตัวรถไฟนะฮะ
เรามา ทำ Green Screen Layer แล้วก็ไปที่ Handwriting นะฮะ ไปที่จุดตรงนี้ เราเลือกจุดแค่กลางๆแบบนี้พอ วาดเขียนมาครอบ นี่แล้วเราก็ ระบายไป ระบายสี Green Screen เข้าไปที่ Handwriting นะฮะ ค่า Opacity แล้วเราก็ลดลงมาให้มันพอเห็นตัวอักษรนะครับ นิ้วทางขยาย
ลองมาปรับตัวอักษรดูนะครับ ให้มันดูดีดูสวยชัดเจนขึ้นนะ
ที่ Outline Text Shadow แล้วเราก็ปรับ Shadow หน่อย ให้มันมีความชัดลึกชัดตื้น
Handwriting นะฮะตรงนี้แล้วก็กดไปที่แม่กุญแจโอเคแล้วก็ให้เพื่อนเลื่อนที่บาน green screen ครับให้มาตัวทีละตัวอักษร
นะฮะ จากรอมาทอถุง มาสระไอ มาฟอฟัน ก็มาคำว่าฟ้า สระอา รอสระไอ แล้วก็ทอทอทอฐาน แล้วก็มา ยอยักษ์ ประมาณนี้ โอเคได้แล้ว
แล้วก็หลังจากนั้นนะให้เพื่อนๆลบวิดีโอออกไปนะก็ export ไอ้ green screen เข้าไปนะแล้วก็กด9อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ import วิดีโอที่วิดีโอ footage เข้ามา ช่วงที่เราต้องการ green screen เข้ามาโอเคตอนนี้เรา import footage มาแล้วเราก็จัดระเบียบ chroma key ฮะ แล้วก็ลองเล่นดูจัดระเบียบตัวอักษรกันนะฮะโอเคเพื่อนๆครับทีนี้เราก็ import footage ที่เรา import ไปแล้วก็ขยายโอเคทีนี้เราก็ import ไฟล์ซ้ำนะครับไฟล์ตัวเดิมนั่นแหละที่2เนี่ยเราจะไปที่ reverse มาด้านหลังครับ reversing ครับ
To beginning ให้เราลอง play ดู ครับตอนนี้รถไฟก็ไปด้านหน้าอักษรแล้วก็มันก็กลับมาด้านหลังแบบนี้ โอ้โห สวยงามครับพี่น้อง
เพื่อนครับง่ายๆแค่นี้เองครับลองไปทำดูกันนะ